เมย์ได้เป็นพระสมเด็จมาชุดหนึ่งค่ะ เรียกว่าเป็นพิมพ์ตระกูลสมเด็จเลย ซึ่งพิมพ์เหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นแม่พิมพ์เก่าแก่ที่มีอยู่หลายพิมพ์ค่ะ เนื้อพระจะสวยมาก และองค์พระที่สร้างขึ้นนะคะ ก็คือจะมีมวลสารเนี่ยเป็นพระสมเด็จที่แตกหักนานกว่า100 ปีด้วยนะคะ พระพิมพ์ตระกูลสมเด็จชุดนี้ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 14 พิมพ์ หากท่านไหนที่ได้บูชาพระสมเด็จนะคะ ไม่ว่าจะมาจากที่ใดก็ตาม ให้อาราธนาดังนี้ ตั้งนะโม3จบ ระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วกล่าวว่า พระพุทธราธนานัง พระธรรมราธนานัง พระสังฆราธนานัง วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ สมเด็จพุทธจารย์โตท่านจะคุ้มครองค่ะ
และก็อยากจะให้พี่ๆนะคะ ได้มาดูใบพิธีพุทธาภิเษกนะคะ ที่แนบมากับพระสมเด็จชุดนี้ด้วยค่ะ รุ่นนี้บอกก่อนนะคะว่า พระผงพิมพ์ตระกูลสมเด็จวัดระฆังนี้เนี่ยสร้างขึ้น เมื่อตอนปี 2515 นะคะ ชุดนี้ทั้งหมดนี้นะคะ สร้างขึ้นเมื่อตอนปีพ.ศ. 2515 ค่ะ และนำมาเข้าพิธีปลุกเสกนะคะ อีก 2 วาระด้วยกันนะ วาระแรกพลิกมาดูด้านหลังค่ะ นี่เลยปลุกเสกที่วัดใหม่บางขุนพรหมด้วย เมื่อปี 30 ค่ะ นี่คือวาระแรกนะคะ คณาจารย์ที่นั่งปกมีทั้งหมด 13 ท่านนะคะ นี่ก็คือรายชื่อเกจิอาจารย์ค่ะ ที่นั่งปกปลุกเสกในวาระแรกนะคะ ทีนี้มาดูหน้าที่ 2 บ้างค่ะ ส่วนในหน้านี้ก็คือเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะคะ ฉลอง 200 ปีวัดฉัตรแก้วจงกลนีก็คือจะเป็นวัดบางอ้อนะคะ ปลุกเสกเมื่อตอนปี 2531 ค่ะ 30 เสร็จปุ๊บก็มา 31 เลยนะคะ และนี่ก็เป็นรายชื่อของเกจิอาจารย์นะคะ ที่ร่วมปลุกเสกในวาระที่ 2 นี้ค่ะ ถือว่าเป็นชุดพระสมเด็จที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือทั้งหมดนี้เนี่ยครบทุกพิมพ์เลยค่ะ ทั้งหมด 14 พิมพ์นะคะ ก็คือจะมีครบทุกพิมพ์เลย รุ่นนี้นะคะ เป็นของวัดระฆังสร้างเมื่อปี 15 และปลุกเสกปี 30 กับปี 31 อีกด้วยค่ะ